สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้วก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้จะมีดาวยกย้ายทั้งหมดเนี่ยสามดวงด้วยกันนะครับ ก็คือมีดาวพระอาทิตย์นะครับ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์เองนะครับ แล้วก็มีดาวพระอังคารนะครับ จะมีการยกย้าย แล้วก็ดาวพระศุกร์นะครับ จะมีการยกย้ายเช่นเดียวกันนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้ ซึ่ง ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ก็คือดาวพระอาทิตย์ในช่วงต้นเดือนเนี่ยนะครับ อยู่ในราศีเมษนะครับ เรียกว่าอยู่ในเรือน สุภะของลัคนานะครับ แล้วก็มีตำแหน่งเป็นอุดด้วย เรียกว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะมีความก้าวหน้านะครับ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มีความมั่นคง บางคนอาจจะมีการได้พบเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีสนับสนุนเรื่อง หน้าที่การงานได้เป็นอย่างดี บางคนมีการเลื่อนตำแหน่งปรับตำแหน่งไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็บางคนก็มีเกณฑ์ที่จะมีการเดินทางไกลไปยังต่างถิ่นต่างแดนได้นะครับ ในช่วงที่ผ่านมาต่อเนื่องมาจนถึงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ซึ่งในช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยก็อยู่ร่วมกับดาว พระพุธนะครับ เป็นเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของความสำเร็จต่างๆนะครับ ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะมีเรื่องของ ความก้าวหน้าทางด้านการเงินด้วย มีรายรับที่ค่อนข้างจะดีนะครับ มีความสำเร็จได้เป็นอย่างดี แต่ดาวประจำตัวก็อยู่ร่วมกับดาวมฤตยู ซึ่งเป็นดาวที่เรียกว่าค่อนข้างจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับ บางสิ่งบางอย่าง ซึ่งดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยหลายๆคนหลายๆท่านเลย มีเกณฑ์ที่จะมีการปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ และดาวประจำตัวก็อยู่ร่วมกับดาวพระราหูด้วย ซึ่งเรียกว่าอยู่ในราศีเมษนะครับ ก็เรียกว่า พ้นจากความเป็นนิจมานะครับ ตั้งแต่ช่วง สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมา พอมาอยู่ในราศีเมษเนี่ยก็เรียกว่าดาวพระราหูเป็นดาวของคู่ครอง คนรักเพศตรงข้ามนะครับ พออยู่ร่วมกับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็เรียกว่า ความก้าวหน้าของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีส่วนหนึ่งที่ คนรักคู่ครองหรือเพศตรงข้ามนะครับ มีการสนับสนุนผลักดันให้มีความก้าวหน้าเพิ่มเติมมากขึ้นในดวงชะตานะครับ แต่สำหรับใครบางคนที่อาจจะมีเรื่องของพื้นฐานเรื่องของความรักไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องความรักที่อาจจะมีเกณฑ์ที่เรียกว่า เป็นความรักแบบ ความรักแบบสามเศร้านะครับมีมือที่สามเข้ามาแล้วก็คนหนึ่งที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่เรียกว่าพอเข้ามาแล้วก็มีการทำให้เราเสียอกเสียใจนะครับหลอกลวงหักหลังเราได้ส่วนหนึ่งตรงนี้อาจจะต้องระมัดระวังไว้นิดนึงของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ต่อไปครูพีจะพยากรณ์เป็นเรื่องๆไปนะครับเรื่องแรกเลยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวการเงินก็คือดาวพระพุธนะครับซึ่งดาวพระพุธเนี่ยดาวการเงินก็เรียกว่าอยู่ในราศีเมษเนี่ยนะครับตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมเรียกว่าอยู่ในเรือนสุภะของลัคนาก็เรียกว่าก็ต้องมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จนะครับตรงนี้ได้เป็นอย่างดีดาวพระพุธเป็นดาวการเงินแล้วก็เป็นดาวโชคลาภความสำเร็จด้วยพออยู่ในเรือนสุภะเนี่ยก็เรียกว่าเงินจะ มีความคล่องตัวมากขึ้นนะครับเรียกว่าเงินเนี่ยจะหาได้จากลูกค้าของเราเองนะครับเพศตรงข้ามนะครับหรือกับหุ้นส่วนคู่สัญญานะครับแล้วก็โดยความก้าวหน้าโดยตำแหน่งของชาวลัคนาราศีสิงห์เองที่อาจจะมีการปรับเลื่อนปรับตำแหน่งปรับเงินเดือนไปในทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ช่วงหลังจาก วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเนี่ยในช่วงปลายเดือนเนี่ยดาวพระศุกร์ก็จะมีการยกย้ายเนี่ยเข้ามาอยู่ร่วมกับดาวพระพุธดาวการเงินด้วยนะครับตรงนี้ดาวพระศุกร์เองก็ เป็นดาวเจ้าเรือนของสหชาติคือสังคมเพื่อนฝูงนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะครับดาวพระศุกร์เองก็เรียกว่ามีตำแหน่งเป็นปะอยู่เนาะแต่ว่าพออยู่ร่วมกับดาวพระพุธเนี่ยดาวการเงินเนี่ยก็เรียกว่าก็มีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะได้เงินจากการทำงานการติดต่อการประสานงานแต่อาจจะได้แบบไม่มีไม่ค่อยจะมีความชัดเจนหรือมีความแน่นอนสักเท่าไหร่แต่ว่าก็จะมีเงินนะครับมีรายได้เข้ามาจากการติดต่อประสานงานในการทำงานของชาวลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยได้แบบมีความต่อเนื่องอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับตรงนี้ เรื่องต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของการงานโดยตรงของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดาวการงานก็คือดาวพระศุกร์นะครับ ดาวการงานเนี่ยในช่วง ต้นเดือนนะครับเรียกว่าอยู่ใน เรือน มรณะของลัคนาอยู่ในราศีมีนก็ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีเกณฑ์ที่เรียกว่าจะต้องทำงานแบบมีการเดินทางไกลเกิดขึ้นนะครับมีงานที่จะต้องมีการปรับปรุงมีการเปลี่ยนแปลงหรืองานบางสิ่งบางอย่างที่ได้ลงมือทำไปแล้วเนี่ยมันมีความเสียหายเกิดขึ้นหรือเป็นความเสียหายที่ชาวลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปคอยแก้ไขเรื่องราวต่างๆของปัญหาตรงนั้นนะครับปรับปรุงปัญหาตรงนั้นนะให้ไปในทางที่ดีขึ้นด้วยความที่ดาวพระศุกร์ดาวการงานเองเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัสนะครับซึ่งเป็นเกษตรเจ้าเรือนมรณะเองด้วยเนี่ยก็เรียกว่าก็มีเกณฑ์ที่จะมีการปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะครับแก้ไขสิ่งที่มีความบกพร่องความเสียหายเนี่ยไปในทางที่ดีขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นได้ในดวงชะตาแล้วก็หลังจากวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเนี่ยการงานก็เรียกว่าพอเข้าเรือนสุภะเนี่ยก็จะมีความก้าวหน้าแต่เป็นความก้าวหน้าก้าวหน้าที่แบบว่า ได้มาไม่เต็มที่ไม่เต็มไปอย่างที่ชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะคาดหวังไว้แต่ว่าความก้าวหน้าเนี่ยยังไงก็จะมีมาให้กับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยอย่างแน่นอนนะครับไม่มากก็น้อยนะครับยิ่งดวงชะตาของใครที่มีความแข็งแรงอยู่แล้วเนี่ยเรียกว่าความก้าวหน้าจะค่อนข้างจะ เห็นนะครับชัดเจนมากขึ้นนะครับในช่วงหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับตรงนี้ เรื่องต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพของชาวลัคนาราศีสิงห์เอง เรื่องของสุขภาพเนี่ยด้วยความที่ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยอยู่ใน ราศีเมษนะครับอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูด้วย ก็ต้องอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมีเกณฑ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้บ้างนะครับแต่ว่าด้วยความที่ดาวประจำตัวเนี่ยมีตำแหน่งเป็นอุดเนี่ยค่อนข้างจะมีความแข็งแรงมากกว่านะครับตรงนี้เรียกว่าถือว่าความ ปลอดภัยนะครับสุขภาพด้านสุขภาพเนี่ยยังคงมั่นคงดีอยู่ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับถือว่าค่อนข้างจะดีต่อดวงชะตานะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์เองไม่มีเกณฑ์นะเรื่องราวต่างๆที่อาจจะเกิดปัญหาเรื่องของสุขภาพเกิดขึ้นได้แต่ที่อาจจะต้องระมัดระวังส่วนก็คือด้วยความที่ดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอริและเป็นเกษตรเจ้าเรือนด้วยเนี่ยนะครับก็เรียกว่าส่งเกณฑ์ถึงดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวคู่อุบัติเหตุกันด้วยส่วนหนึ่งนะครับอยู่ในเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีสิงห์เองนะครับดาวพระอังคารเนี่ยหลังจากวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยต้องระวังเรื่องการเดินทางนะครับอาจจะเกิด อุบัติเหตุเนี่ย มีเรื่องของเลือดตกยางออกเนี่ยเกิดขึ้นได้บ้างนะครับ ตรงนี้อาจจะต้องระวังไว้หน่อยนึงเนาะถ้าใครมีพื้นฐานเรื่องดวงชะตาเกี่ยวเรื่องของสุขภาพไม่ค่อยจะดีนะครับตรงนี้ครูพีฝากเอาไว้แต่ถ้าพื้นฐานด้านสุขภาพเนี่ยมีความแข็งแรงนะก็ถือว่าเดือนพฤษภาคมที่จะปลอดภัยหายห่วงแน่นอนด้วยความที่หนึ่งเลยเนี่ยคือดาวประจำตัวเนี่ยได้ตำแหน่งที่ค่อนข้างจะดีกับดวงชะตานะครับตรงนี้ เรื่องต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของความรักครับความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย พูดถึงเรื่องของคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับเรียกว่าความรักในดาวพระราหูเนี่ยเรียกว่า อยู่ในราศีเมษนะครับเราพระราหูเองก็เป็นดาวธาตุลมนะครับอยู่ใน ราศีเมษเนี่ยก็เรียกว่าอยู่ใน เรือนของดาวพระ อังคารซึ่งพระอังคารเองก็เป็นธาตุลมนะครับตรงนี้เรียกว่าความรักเนี่ยค่อนข้างจะมีความ ร้อนแรงนะครับมีความรวดเร็วนะครับมีการพัฒนาสัมพันธ์ในเรื่องราวต่างๆเนี่ยของคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยไปในทางที่ดีขึ้นนะครับมีกิจกรรมที่จะได้ทำร่วมกันเดินทางไกลร่วมกันนะครับมีความสุขนะครับมีโอกาสที่จะได้ไปวัดไปว่าไปทำบุญนะครับตามสถานที่ต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นได้ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์สำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วเรียกว่าค่อนข้างจะมี ความสุขใน ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในครรลองชีวิตนะครับการดำเนินชีวิตก็จะมีความราบรื่นขึ้นบางคนก็มีการชักชวนกันไปเดินทางทำบุญนะครับขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหลายๆที่นะครับตรงนี้เกิดขึ้นได้ในดวงชะตาส่วนคนโสดนะครับคนโสดเนี่ยเรียกว่าความรักเนี่ยพอดาวพระราหูเองเนี่ยอยู่ใน ราศีเมษอยู่ในเรือนสุภะของลัคนาเนี่ยก็เรียกว่าความรักก็จะมีความก้าวหน้านะครับมากขึ้นแล้วก็อยู่ร่วมกับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ด้วยเรียกว่าความรักก็ค่อนข้างจะมาถึงตัวเนาะนะครับตรงนี้เนี่ยมีความรักที่ค่อนข้างจะ มีเกณฑ์ที่ดีกับดวงชะตาแต่สิ่งที่อาจจะต้อง ระมัดระวังไว้สักนิดหนึ่งอาจจะต้องระวังเรื่องของมือที่สามด้วยส่วนหนึ่งนะครับของชาว ลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีความพัวพันพัวพันเนี่ยเข้ามาถึงชาวลัคนาราศีสิงห์ด้วยส่วนหนึ่งอาจจะต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับตรงนี้แต่ว่าด้วยความที่ดาวประจำตัวค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับดาวคนรักคู่ครองก็ถือว่าเข้ามาสมทบอยู่กับดาวประจำตัวเนี่ยแล้วก็มีดาวพระพุธร่วมด้วยก็เรียกว่า ความรักเนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดีนะครับมีการสนับสนุนเรื่องของ รายได้ต่างๆนะครับมีความรับผิดชอบเกี่ยวเรื่องของการได้มาของการเงินเพิ่มเติมมากขึ้นกับคนรักคู่ครองนะครับตรงนี้เรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทั้งคนโสดนะครับแล้วก็คนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับเรียกว่าความรักมีความลงตัวแน่นอนนะครับในช่วงนี้ตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นคำพยากรณ์โดยรวมกว้างๆของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับประจำเดือนพฤษภาคมนะครับยังไงก็ถ้าชอบคำพยากรณ์ของครูพีก็ช่วยกดไลค์เนาะเป็นกำลังใจให้ครูพีหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ครับกดติดตามนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เดี๋ยวมีอัปเดตเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยก็จะได้รับชมรับฟังกันได้ทันต่อเหตุการณ์นะครับเดี๋ยวอีกสักช่วงระยะเวลาหนึ่งเดี๋ยวครูพีพอมีเวลาเนี่ยเดี๋ยวครูพีจะนำเรื่องความรู้นะครับเก็บความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์เนี่ยมาให้กับ ทุกๆท่านเนี่ยได้ฟังกันเป็นเกร็ดความรู้เพื่อจะได้มองความเป็นไปของชีวิตได้ว่าในแต่ละช่วงแต่ละปีเนี่ยเราจะดีไม่ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับยังไงก็ติดตามครูพีไว้นะครับเดี๋ยวครูพีจะเริ่มนะครับทำตรงนี้เข้ามาเสริมให้กับทุกๆท่านเนี่ยได้รับชมรับฟังกันนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังมาถึงณตอนนี้สวัสดีครับ